เรื่องความเฮี้ยนของผีสางนางไม้ในป่าดงพงไพรทั้งชาวบ้านและพรานที่เข้าไปหากินอยู่ในผืนป่าต่างก็รู้กันดี พื้นที่ไหนที่มีความอาถรรพ์มากก็จะเป็นพื้นที่ที่น่ากลัวจนไม่มีใครอยากจะย่างกายเข้าไปใกล้ยิ่งผืนป่าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดงตะเคียนด้วยแล้วแม้แต่คนที่เก่งกล้าวิชาอาคมก็ไม่มีใครอยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยผืนป่าใหญ่ในเขตเพชรบุรีและกาญจนบุรีพรานและชาวบ้านที่หากินโดยการหาของป่าและล่าสัตว์ในถิ่นนั้นต่างก็รู้จักกันดีว่าพื้นที่ไหนที่มีดงตะเคียนจะไม่มีใครเฉียดกายเข้าไปใกล้อย่างเด็ดขาดเพราะเคยมีชาวบ้านหรือแม้แต่พรานถูกผีนางตะเคียนหลอกหลอนจนเป็นบ้าเป็นหลังไปแล้วหลายคนจะมีก็แต่พระธุดงค์ที่ท่านชอบพากันเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ในดงตะเคียนแถบนั้นเพราะพวกท่านทั้งหลายถือเอาความเงียบสงบเป็นที่ตั้งไม่ได้หวาดกลัวกับเรื่องผีสางนางไม้แต่อย่างใดซึ่งทุกรูปล้วนรู้จักกิตติศัพท์ของดงตะเคียนแห่งนั้นเป็นอย่างดีพระธุดงค์ทุกรูปที่เข้าไปก็ล้วนแต่มีบารมีตบะที่แก่กล้าทุกครั้งที่ท่านพากันเข้าไปนั่งบำเพ็ญเพียรก็จะช่วยกันแผ่เมตตาบารมีให้แก่นางตะเคียนและวิญญาณต่างๆจนสงบไปได้พักหนึ่ง เงียบหายไปจากความเฮี้ยนไปเป็นพักๆแต่พอผ่านไปหลายเดือนก็จะกลับมาเฮี้ยนเช่นเดิมอีกเป็นแบบนี้เรื่อยมาแม้แต่ผืนป่าที่อยู่รอบๆกับดงตะเคียนก็ยังมีพรานถูกผีนางตะเคียนออกมาหลอกหลอนด้วยทิดจบพรานหนุ่มที่หากินอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นด้วยอีกคน ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินเรื่องความเฮี้ยนในดงตะเคียนนั่นแล้วทุกครั้งที่เข้าป่าก็ไม่เคยคิดที่จะเฉียดเข้าไปใกล้แม้ตัวเองจะมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อของตนเองซึ่งก็เป็นพรานเช่นกันก็เหมือนกับชาวบ้านหรือพรานอีกหลายคนที่แม้จะไม่อยากจะเฉียดเข้าไปใกล้ดงตะเคียนแต่มันก็ต้องมีเหตุบางอย่างที่ชักนำพาเข้าไปจนได้แบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจมาก่อนทิดจบเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้ตั้งใจจะเอาเนื้อหนังของสัตว์ป่าที่ล่าได้ออกไปขายในตัวเมืองจะได้นำเงินไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาจัดเตรียมไว้กับการที่กำลังจะมีลูกคนแรกกับเมียสาวหลังจากที่แบกปืนสะพายย่ามบรรจุข้าวห่อฝีมือเมียเข้าป่าไปตั้งแต่ช่วงเช้าทิดจบก็เดินดิ่งเข้าไปยังผืนป่าที่เข้าไปนั่งห้างอยู่เป็นประจำตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นพรานใหม่ๆที่เข้าไปนั่งห้างกับพ่อผืนป่าแถบนั้นยังคงมีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างชุกชุมไม่เคยขาดช่วงประมาณ5 ทุ่มกว่าทิดจบก็ได้ยิงกวางหนุ่มวัยกระทงได้ตัวหนึ่งเนื้อหนังและเขาของมันคงได้ราคามากโขหากนำมาออกไปขายนานๆจะได้เห็นกวางเข้ามาหากินอยู่ในป่าแถบนั้นสักทีหนึ่งทุกครั้งหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าได้แล้วก็จะต้องนั่งรอจนกว่าจะสว่างถึงจะลงจากนั่งห้างได้ แต่ว่าครั้งนี้หลังจากที่สิ้นเสียงปืนที่ยิงกวางหนุ่มได้ไม่นานก็ไม่รู้ว่ามีหญิงสาวที่ไหนลักษณะการแต่งตัวเหมือนกับพรานแอบเข้ามาลากเอากวางหนุ่มที่ยิงได้หนีไปโดยความโมโหที่ตนอุตส่าห์เฝ้ารอกว่าจะได้กวางสักตัวหนึ่งเพราะว่านานทีปีหนมันจะเข้ามาหากินอยู่ในป่าแถบนั้นถึงจะมีโอกาสได้ยิงกับมีคนมาแอบขโมยลากเอากวางป่าของตนไปทิดจบรีบปีนลงจากนั่งห้างลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อเคยพร่ำสอนเอาไว้ลืมนึกถึงแม้กระทั่งความปลอดภัยของตนเองก็เพราะเห็นว่าหญิงสาวนั่นยังไม่เห็นจะมีอันตรายอะไรเลยรีบสาวเท้าตามหญิงสาวแปลกหน้าไปห่างๆเพราะว่าตามแทบจะไม่ทันไม่รู้ว่าออกไปไกลมากแค่ไหนแล้วมารู้ตัวอีกทีก็เหมือนว่าตัวเองกำลังหลงอยู่ในดงตะเคียนถึงได้รู้สึกตกใจรีบหาทางออกจากดงตะเคียนนั่นทันที ลืมเรื่องหญิงสาวกับกวางป่าที่ตนเองยิงได้เพราะตอนนี้รู้สึกว่าจะกลัวผีนางตะเคียนซะมากกว่าปากของทิดจบก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมที่พอจะนึกได้คุณพระคุณเจ้าที่ไหนที่พอจะจำได้ก็ระลึกนึกถึงจนหมดเพราะรู้จักกิตติศัพท์ของดงตะเคียนเป็นอย่างดีจนแล้วจนรอดทิดจบก็ไม่สามารถหาทางออกจากดงตะเคียนได้ช่วงเวลานี้รู้สึกกังวลรู้สึกหวาดกลัวไปทั่วผืนป่าไม่ว่าจะแถบไหนที่เคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าไม่เคยมีความรู้สึกหวาดกลัวแบบนี้มาก่อนพรานหรือชาวบ้านที่เคยหลงเข้ามาก็คงจะรู้สึกไม่ได้แตกต่างไปจากทิดจบในเวลานี้ระหว่างที่กำลังสารวนหาทางออกอยู่นั่นสายตาก็ไปสะดุดกับร่างของหญิงสาวที่ลากเอากวางป่าของตัวเองหนีเข้ามากำลังก้มๆเงยๆทำอะไรบางอย่างกับร่างของกวางป่าตัวนั้น จู่ๆสายลมก็พัดโชยเข้ามาจนรู้สึกเย็นวาบพร้อมกับหอบเอากลิ่นสาบสางลอยมาจากทางฝั่งของหญิงสาวนั่นทิดจบรู้สึกสะอิดสะเอียนกับกลิ่นนั้นมากคิดในใจว่าหญิงสาวนั่นคงจะไม่ใช่ผีหากเป็นผีก็คงจะมีกลิ่นเน่าเหม็นโชยมาคละคลุ้งไปทั่ว จึงยังไม่แน่ใจว่าหญิงสาวนั่นเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรกันแน่แม้จะหวาดกลัวนางตะเคียนแต่ก็ยังเสียดายกวางป่าที่ตนยิงได้ทิดจบจึงรีบเดินดิ่งเข้าไปพร้อมกับเอ่ยปากถามว่าทำไมต้องมาขโมยเอากวางป่าของตัวเองมาด้วย เมื่อหญิงสาวนางนั้นได้ยินเสียงทิดจบอยู่ทางด้านหลังก็หันขวับกลับมามองประจวบกับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาที่ใบหน้าของนางทำให้เห็นเลือดสดๆแดงฉานไหลย้อยลงมาจากมุมปากของนางอย่างชัดเจนทำให้ทิดจบตกใจถอยหลังกูดพร้อมกับตะโกนเสียงดังลั่นด้วยความตกใจอะไรกันวะเนี่ยหญิงสาวแปลกหน้าทำท่าทางสยะยิ้มก่อนจะค่อยๆคลานเยื้องย่างเข้ามาหาทิดจบพร้อมกับกลิ่นสาบสางของสาวแปลกหน้าที่คลักคลุ้งไปทั่ว จู่ๆร่างนั้นก็กลับกลายไปเป็นร่างของเสือลายพาดกรยิ่งทำให้ทิดจบตกใจแทบช็อกเพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเจอเสือตัวเป็นๆแบบนี้มาก่อนแถมมันดันเป็นเสือสมิงซะด้วยคิดว่าครั้งนี้ตัวเองคงจะต้องตายอย่างแน่แท้แข้งขาอ่อนหมดเรี่ยวแรงที่จะหนีเอาตัวรอดได้แต่หลับตาปีภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจหมายจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งพาสุดท้ายและเหมือนว่าจะได้ผลซะด้วยขณะที่นางเสือสมิงสาวร้องคำรามลั่นพร้อมกระโจนพุ่งเข้าใส่ร่างของทิดจบที่อยู่เบื้องหน้าเพราะมีเหยื่ออันโอชะเข้ามาประเคนให้ถึงที่แต่พอมันได้สัมผัสกับร่างของทิดจบร่างของมันกลับกระเด็นออกไปนอนดิ้นพล่านร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะปรากฏร่างของหลวงพ่อพระธุดงค์รูปหนึ่งยืนขวางเอาไว้ระหว่างนางเสือสมิงสาวกับทิดจบ ในมือของท่านได้ถือแส้หวายติดตัวมาด้วยด้วยพิษของแส้หวายอาคมทำให้นางเสือสมิงสาวดิ้นพล่านร้อนเล่าดังถูกไฟเผาแต่กระนั้นมันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์มันลุกกระโจนพุ่งเข้าใส่ร่างของหลวงพ่อพระธุดงค์แต่ก็ถูกแส้หวายอาคมฟาดกลับเข้าไปกระเด็นออกไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นอีกครั้งครั้งนี้มันกลับร้อนเล่าเจ็บปวดมากขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าเกิดมีเปลวไฟลุกโชติช่วงที่ร่างของมันด้วยจู่ๆนางเสือสมิงลายพาดกร ก็มีวิญญาณของนางตะเคียนพุ่งลอยออกมาพร้อมกับตะคอกเสียงชี้หน้าด่าหลวงพ่อพระธุดงค์ท่านถึงได้รู้ว่าเสือตัวนี้มันกลายเป็นเสือสมิงก็เพราะว่านางตะเคียนนี่เองที่ท่านเข้ามานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาถึงได้เห็นเศษซากโครงกระดูกของสัตว์ป่ากลาดเกลื่อนดงตะเคียนไปหมดท่านคิดว่าต้องกำลาบนางตะเคียนตนนี้แล้วส่งมันไปรับกรรมที่ภพภูมิใหม่เสียทีท่านได้ก้มลงกำเอาดินขึ้นมาแล้วก็บริกรรมคาถาอาคมอยู่ครู่หนึ่งในขณะที่นางตะเคียนก็พุ่งเข้าใส่ด้วยแรงอาฆาตแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรท่านได้หลวงพ่อท่านสาดดินอาคมใส่เข้าไปที่ร่างของมันจนวิญญาณของนางตะเคียนสาวร้องลั่นทะลึ่งพรวดเข้าไปสิงสู่อยู่ในร่างของเสืออีกครั้งตะเคียนสาวเสือสมิงพุ่งกระโจนหนีสุดชีวิตเพื่อจะเอาตัวรอดเพราะรู้แล้วว่าคงจะสู้หลวงพ่อพระธุดงค์ท่านไม่ได้แน่แถมวิญญาณของตัวเองอาจจะดับสูญสิ้นสลายไปด้วยแต่ร่างนางตะเคียนเสือสมิงกลับวิ่งอยู่กับที่แบบนั้นไม่ได้ไปไหนเลยยิ่งเมื่อมันหันกลับมามองหลวงพ่อพระธุดงค์มันก็ยิ่งตกใจเพราะรู้ตัวว่าที่ตนเองวิ่งกระโจนอยู่นั่นไม่ได้ไปไหนไกลเลยสุดท้ายนางตะเคียนสาวจึงได้ยอมออกจากร่างเสือปล่อยให้ไอ้เสือลายพาดกรตกใจวิ่งกระโจนหนีหายเข้าป่าไปเสียงร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดของนางตะเคียนสาวพร้อมกับออดอ้อนขอความเมตตาจากหลวงพ่อพระธุดงค์แต่หลวงพ่อท่านก็ทำพิธีสวดส่งวิญญาณของมันให้ไปสู่ภพภูมิที่มันควรจะไป พร้อมกับให้โอวาทธรรมกับนางตะเคียนไปด้วยเผื่อว่านางจะคิดปรับตัวปรับใจได้จะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่จะต้องไปชดใช้เวรกรรมในภพภูมิข้างหน้าซึ่งก็ทำให้นางตะเคียนสาวสามารถสงบลงได้โดยดีพิษร้อนลุ่มจากไฟอาคมก็สลายไปร่างของนางตะเคียนสาวก้มลงกราบแทบเท้าของหลวงพ่อก่อนที่วิญญาณจะสลายหายไปสู่ภพภูมิเบื้องหน้าทันทีหลวงพ่อท่านหันกลับมาร้องเรียกทิดจบที่ยังคงก้มหน้าหลับตาปีอยู่กับพื้นพอทิดจบลืมตาขึ้นก็เหลียวซ้ายแลขวาไปทั่วหลวงพ่อจึงบอกว่าเสือสมิงนั่นมันไปแล้วทิดจบจึงได้ก้มลงกราบที่เท้าของหลวงพ่อขอบคุณหลวงพ่อเป็นการใหญ่ที่มาช่วยชีวิตของตนให้หลอดพ้นจากความตายในครั้งนี้ไปได้หลวงพ่อจึงบอกให้ทิดจบเดินตามไปที่กลดของท่านทิดจบอยู่ช่วยหลวงพ่อทำพิธีปัดเป่ารังควานในดงตะเคียนนั่นพร้อมกับปลดปล่อยวิญญาณร้ายทั้งหมดในดงตะเคียนให้ไปสู่ภพภูมิที่จะต้องไปจนหมดสิ้นตามแต่วาระกรรมของใครของมันจนเสร็จพิธีทิดจบถึงได้เผลอหลับไปที่หน้ากฎของหลวงพ่อจนถึงรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นพอตื่นขึ้นมาหลวงพ่อท่านก็บอกให้ไปนำเอากวางป่าที่ยิงได้ออกจากป่าไปเถอะพร้อมกับตั้งชื่อลูกชายของทิดจบที่กำลังจะเกิดด้วยว่ารอดโดยที่ทิดจบไม่ได้บอกท่านโดยซ้ำว่าตนเองกำลังจะมีลูกหลังจากก้มกราบหลวงพ่อแล้วทิดจบก็ได้เดินตรงไปหาร่างของกวางป่าที่ตนนั้นยิงได้และถูกนางเสือสมิงสาวลากเข้าป่ามากินในดงตะเคียนนั่นพอได้เจอร่างของกวางป่าตัวนั้นกลับไม่พบร่องรอยว่าถูกกัดกินแต่อย่างใดก็ยิ่งสร้างความแปลกใจให้กับทิดจบเป็นอย่างมากทุกอย่างได้กลับมาเป็นปกติเหมือนที่ผ่านมาแถมต่อไปนี้ก็ไม่ต้องหวาดกลัวว่าจะถูกผีนางตะเคียนออกมาหลอกหลอนใครได้อีกเพราะหลวงพ่อท่านได้ทำพิธีล้างดวงวิญญาณในดงตะเคียนไปสู่ภพภูมิใหม่จนหมดแล้วแต่ขึ้นชื่อว่าดงตะเคียนใครที่ได้ยินเป็นต้องขนหัวลุกไม่ว่าจะเป็นสมัยนั้นจนมาถึงสมัยนี้แต่ชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขไม่มีใครถูกผีนางตะเคียนออกมาหลอกมาหลอนอีกเลย